นอนฝ่าหมูนอนฝ่าหมูพี่น้องบุญรอดบุญรอดพราะอะไรเพราะเรากินอย่างไรเก็ให้กินหลายแล้วนะน้อนเอาพรนะนอนทนะันแหละนอนบนทันแหละบนลงไปบนลงไปรอดมามามาเฮ้ยนหนมาไหมมาไหมมาเดินมาเดินมาเดิน โอ้ย oh! ไปจ้อยว่าพี่น้องเลยค้มอยากไปลิ <SM> <Suddenly> ่น <Gym>. น <Napoleon> <pos> ้ำนะอยากไปดูขี้ต่มนะมันนะร่อรอนมาร่อาเร็วเร็วเร็วเร็เร็วมาสิปิดตูน้ออมานมาไมาอุดอุดออุดเอพี่ิากินข้าวนะพี่มาเสยสลีกินไหมมามาอยากินสลีด้อกินสลีด้อ